คลิปวิดีโอนี้จะพูดถึงการเปลี่ยนใบพัดเมื่อใบพัดเกิดความเสียหาย การเปลี่ยนใบพัดสามารถทำเองได้ แต่ต้องคำนึงถึงหลายๆส่วนจะพูดถึงในคลิปวิดีโอนี้ ดูว่ามอเตอร์เป็นรุ่นไหนและเลือกใบพัดให้ถูกต้อง ในมอเตอร์รุ่นนี้จะเป็น เอ็กซ์ เก้า พัด ทิศทางการหมุนเป็น counter clockwise หรือดูรหัสใบพัดจากใบพัดเดิม ในท้องตลาดจะมีชุดเซ็ตการขายใบพัดหลายรูปแบบ ส่วนมากใบพัดจะขายเป็นคู่ ซึ่งรหัสเดียวกันจะสามารถใช้แทนกันได้ ส่วนนี้จะเรียกว่าใบพัด และฐานของใบพัดจะเรียกว่าอะแดปเตอร์ ซึ่งมีสองส่วนจะมีด้านบนและด้านล่าง จะมีแหวนรองขณะซ่อมให้ระมัดระวัง อุปกรณ์ในการซ่อมจะมีไขควงหกเหลี่ยมสองขนาด จะเป็นขนาด สี่คูณหนึ่งร้อย และ สามคูณหนึ่งร้อย ด้านบนจะเป็นเบอร์สี่ ให้ใช้ไขควงหมุนโดยที่ใช้มืออีกข้างจับล็อกให้แน่นทั้งสองข้าง เพื่อนำอะแดปเตอร์ส่วนบนออก เมื่อนำอะแดปเตอร์ส่วนบนออกจะเห็นได้ว่ามีแหวนรองทั้งสองฝั่ง ส่วนแหวนรองสำคัญมาก หลายๆท่านอาจจะหลงลืมไปโปรดระมัดระวัง แล้วหยิบใบพัดส่วนที่ต้องการจะเปลี่ยนออก ส่วนอะแดปเตอร์ที่เกิดการชำรุดหากต้องการจะเปลี่ยนให้ใช้ไขควงเบอร์สาม ถอดออกจนหมดจะสามารถดึงอะแดปเตอร์ออกได้ ก่อนขันน็อตให้ใช้น้ำยาล็อกเกลียวเพื่อความแน่นหนา การใส่น็อตกลับคืนแนะนำให้ใส่เป็นไขว้ก่อนแล้วค่อยใส่อันที่เหลือตามเข้าไป การขันน็อตกลับคืนก็เช่นกัน การเลือกใบพัดที่ใส่กลับคืนให้เลือกใบพัดที่มีขนาดตามที่ผู้ผลิตแจ้งไว้ และการหมุนของใบพัดในทิศทางที่ถูกต้อง รวมถึงใส่ใบพัดในด้านที่ถูกต้อง ตรวจสอบได้จากรหัสบนใบพัดและลูกศรบนใบพัด เนื่องจากหากใช้ไม่เหมาะสมจะทำให้เกิดอุบัติเหตุและการใช้งานของโดรนไม่เต็มประสิทธิภาพ เมื่อใส่ใบพัดเรียบร้อยแล้วอย่าลืมใส่แหวนรองใบพัดให้ใส่เข้าไปตรงๆ แล้ววางอะแดปเตอร์ส่วนบนและขันน็อตให้เรียบร้อย ระวังการขันน็อตอย่าให้แน่นหรือหลวมเกินไป ให้ใบพัดสามารถใช้งานได้ปกติ